อยู่ค่ะ
บ่ครับบ่ได้ไปครับ
ถ้าจะไปค่ะ เพิ่นจะพอติดตามเพิ่นตลอด
มากราบท่านก่อนครับ
ค่ะ
จั่งเลยไปหาเพิ่นแน่ละเว้ย มันจะไปทางนั้นอยู่แล้วบ่แม่นบ่
ค่ะ
หรือคนละทางวะ
ต้องไปทางพุ้นก่อนค่ะ ไปอยู่วารินก่อนค่ะ ไปจุดจีนนอกก่อน
ไปจุดจีน คนจีนก่อนครับ
เออ <laughs> ไป มีหยัง
หลงขึ้นไปพุ้นครับ
ฮะ
ไปทุ่งพุ้น ไปถาม
เออ
ขออนุญาต
พุ้นน่ะ วัดดอยพุ้นน่ะ
วัดดอยครับ ขออนุญาตครับ
เออ เออ
เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ
เพิ่นว่า
ผู้เจ้าคือจั่งอันอิหยังเกาะ
พระเจ้าคือหลง คืออันนั้นมาทางนี้เพิ่นว่า
คือหลงมาทางนี้
ลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่า
คือหลง เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัวตัวนี้อุดร
เออ
แม่นครับ
เออ
คือหลงมาทางนี้เนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
ผมก็ไปวัดบ้านตาดดูครับ สมัยนั้น
เออ
เพราะว่าโยมทางนี้ฟังพระอาจารย์ซุมื้อค่ะ ก็เลยรู้
เออ
ฟังในโทรศัพท์เนี่ยครับ นั่นมากครับ
เออ
มุเจ้าอย่าหลงหลายแม่
ก็เลยถอยออกมา
ผมเลยถอยเลย
เออ
ว่าผมสิถอยดีกว่าครับ
ก็บ่ได้ตกมาค่ะอาจารย์ ก็บ่ได้ตกมาทางนี้แล้ว ก็เลยถามหลวงพ่อเพิ่นนะ
เออ
ผมคิดในใจครับ ขับรถลงมา
เออ คิดถึงแล้ว
ครับ อยู่ในป่าคือจั่งโลภะโมหะโทสะแท้ครับ อยู่ในป่าแท้ๆ นะ
เออ คิดถึงแล้ว คิดถึงแล้ว
พยาเราก็จะเราพยายามจะ
คิดถึงแล้ว มันสิเป็นหยัง เออ ตะกี้ก็อยู่หั่นนะ เออ ก็เขาละไล เออ ก็เขานั่นแหละ เขาอิจฉา เออ คือจั่งเฮาว่าเฮาเป็นลูกหลานหลวงตาจั่งซี้ก็ว่าบ่แม่นดอก อ้างจั่งซี้นะ
เป็นจั่งซี้บ่ค่ะหลวงพ่อ โอ้
ก็เลยลักษณะนั้นมันมีคนเข้าหาเพิ่น
ค่ะ
เออ พวกเจ้า พวกบ่หลงคือพวกไปบวงสรวงพญานาค ไปหาเลข
ค่ะ
พวกนั้นเป็นซั่น
ผมบ่เอาครับแนวนี้
นั่นแล้ว ก็นี่แล้วมันอยู่นำกันบ่ได้เห็นบ่
โอ้ ค่ะ
เข้าใจแล้วบ่บาดนี้ ก็เขาสิว่าจั่งซั่น
โอ้ ค่ะ
เฮ้ย น่าเลียโตน น่าสงสาร บ่จักหยัง บวชเข้ามา
ค่ะ
บ่จักทีปจักแดนหยัง บาดแต่ของอ้าง อ้างลูกศิษย์ปู่มั่นเด้ เพิ่นก็สิไปเกิดทันเพิ่น
74 ปีแล้ว
จั่งซั่นแหละ เป็นธรรมดาตัวเองก็ยังละบ่ได้ เลยว่าผู้อื่นหลง เฮ้ย หลงก็หลงนั้น หลงไปนิพพานเนี่ย หลงก็หลงมาแห่งโลดเนาะ
ค่ะ ก็ดูรู้อยู่ค่ะว่า หลวงพ่อบอกบ่ให้เกิด บ่ขอหยัง บ่ให้เกิด อยู่กับลมหายใจตลอด ก็เลยว่าฝึกเจ้าของค่ะ
เออ
ฝึกตามยูทูบพุ้นล่ะ ฝึก
เฮ็ดเป็นแล้วบ่ล่ะ เฮ็ดเป็นแล้วบ่
พอได้อยู่ค่ะ พอได้อยู่
มันเนิบๆ บ่นี่
ค่ะ เนิบๆ
ครับ เป็นบ่นี่
บางเทื่อมีหยังมาครอบหัวนี่
เออ เออ
ปุ๊บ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  อ้าว
เออ เออ นวมนวมนวม เนิบนาบ เนิบนาบ
ครับ มันนุ่มนาบตรงนี้ครับ
เออ ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว นั่นแหละ เอิ้นว่าอาการปีตินั่นน่ะ
มีเพลงนั่งสมาธิค่ะ
มันเกิดน้ำตาไส้ไหลครับ
ถูกแล้ว มันยูๆ เข้านี่ บางทียูๆ เข้านี่ บางทีก็เนิบนาบ เนิบนาบ หยาๆ ดอก ว่าจะวางได้ว่าตึงๆซะเนาะ
ครับ
ตึงๆเนาะ
เวลาแล่นไปออกกำลังกายหนองประจักษ์ไปนี่ค่ะท่าน เวลาพุทโธพุทโธไป
เป็นบ่
น้ำตาจะไหลออกค่ะ
ถูกแล้วนั่นแหละ
ไหลออก อ้อมหนองประจักษ์ถึงย่างพุทโธ หายใจพุทโธ
นั่นแหละ
ขาขวาพุท ขาซ้ายพุท พุทโธพุทโธเนาะ น้ำตาจะไหลยาวๆออก
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถ้าว่าจั่งซั้น
ดีบ่ค่ะ
ถูกแล้ว นั่นแหละเอิ้นว่าสมาธิที่มันเคลื่อนไหว จิตมันตั้งมั่นทั้งๆที่ทำการทำงานยืนเดินนอนนั่งได้ตลอด
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละภพเกิดบ่ได้ แต่อาการหมู่นี้ขึ้น อาการนึบๆหมู่นี้ขึ้นอาการน้ำตาไหล
ค่ะ
อิ่มเอิบ นี่ไห้นั่น
ค่ะ
ใช่
ไห้
ไห้นั่น
อันนี้ก็น้ำตา
มันบ่แม่นไห้ดอก จักว่าละมันเป็นอุปีติ
โอ้
จิตมันอิ่ม เมื่อมันอิ่มแล้วมันหาเหตุผลบ่ได้ แต่ว่ามันไห้
อ๋อ
เข้าใจว่าล่ะ ค่ะ เป็นแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
บ่ได้เครียด บ่ได้ซังไผเด้นั่น
ครับ น้ำตาไหลออก ไหลออก
นั่นแหละ นั่นแหละ เฮ็ดได้ทั้งยืนเดินนอนนั่งนั่นน่ะ เฮ็ดได้เบิดทุกท่าโลดบัดนี้
เดือนธันวา พี่สาวเพิ่นก็มา
นั่นแหละ
พี่สาวเพิ่นก็มาหาหลวงพ่อ พี่สาวเพิ่นมาจากอันบ้านดุงสักอุดร
มาโลด มันสิผิดไปไส
มีหลายคนอยู่สิมาอยู่นี่ค่ะ คุณแม่ คุณพี่แม่สาเพิ่นก็อยากมาอยู่
กลับไปนี่บ่อึดสิผู้สิมาครับ
มาโลด เฮามาเอาเครื่องอยู่ของเฮาเอง
ค่ะ
หลวงพ่อได้แต่แนะให้ ว่าพวกเจ้าอยู่กับลมนี่เด้อ อุณาโลมเกิดเด้อ บางทีอาการอย่างอื่นก็มาแทรก สนใจลมกับอุณาโลม อันอื่นๆนั่นเป็นอาการปีติเด้อ บ่ต้องย้านมัน เข้าใจว่าล่ะ อย่าไปย้านมัน บ่ต้องไปคิดว่ามันเกิดจากหยังวะ มันคือเป็นแนวนี้วะ กูสิเป็นบ้าบ่นอ ดีหรือร้ายนอ บ่ต้อง ลมเป็นหลัก ลมเป็นหลัก อันอื่นๆเป็นอาการปีติแทรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างพุ้นเด้อ
ค่ะ บ่ต้องคิด
นั่งธรรมดา บ่ต้อง นั่นมัน บ่ต้องเคร่ง
ครับ
<laughs> นั่งธรรมดา มือพวกเจ้าน่ะ หน้าวางมือก็ได้ บ่หาตรงนั้นมันเคร่ง มันเกร็ง
มือลง ลง
บัดนี้เฮานั่งตามเก้าอี้โซฟาอิหยังได้ทั้งเบิดเด้อ บ่แม่นแต่สิไปนั่งหลับตาจั่งซี้เด้อ
ค่ะ
เวลาเพิ่นเดินจงกรมเพิ่นก็เดินจับอันนี้แหละ
ค่ะ
ใช่บ่ล่ะ ลมนี่กับอาการปีติอยู่นี่แน่ ขึ้นมานี่แน่ น้ำตาไหลแน่ อิ่ม อิ่มบอกบ่ถืก อิ่ม มันเป็นหยัง มันปลื้ม มันจุกเข้าคอมันทั่วเนาะ เห็นบ่ล่ะ ก็จั่งซั้น เฮ็ดถูกต้องแล้ว
ถ่ายรูปไปแล้วครับ ตู้บริจาคในประเทศไทยมีหม่องนี้ครับ เป็นของเขาน้อย
บ่มีหม่องใดอีก
ขออนุญาตครับ เอาไปเผยแพร่ครับบัดนี้
ได้พี่สาว
บัดนี้อัน ทำให้บ่อย ทำให้มาก นึกได้เมื่อไหร่เอาเลย เด้อ นึกบ่ได้เกี่ยวกับเวลา บ่เกี่ยวกับสถานที่ บ่ได้เกี่ยวกับสิมาสถานหยัง เฮ็ดงานปั๊บนี่ขึ้นปั๊บโลดดอก
แม่น
เพราะว่าเฮา
จิตเราสิ
มีสติรู้อยู่เฉพาะหน้า ตรงหน้า ความคิดเฮาบ่ไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ เฮาบ่ไปหาผู้นั้น เฮาบ่ไปหาผู้นี้ บ่คิดถึงหยัง นี่มันเฮ็ดงานงอกๆ ขึ้น มันก็เป็นโลด
ค่ะ เป็นค่ะ
โอ้ย นี่แหละดีแล้ว รักษาไปได้ดีแล้วนี่
ค่ะ
นี่ภพเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้ามันเป็นแบบนี้เลย มั่นใจโลดว่าภพเกิดขึ้นไม่ได้ นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ติดแล้ว บางเทื่อก็นอน
นอนเฮ็ดไปจนหลับ
หลับ
แล้วก็อิ่มๆ ได้ตื่นขึ้น เนาะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเด้อ สังเกตบ่ค่อยฝัน
แต่ก่อนก็คิดอยู่ว่าจะไปหาหลวงพ่อล่ะ เพิ่นไปว่า พี่สิมีบุญบ่ สิได้ไปหาหลวงพ่อบ่ แฟนเพิ่นก็ป่วยนำเนาะ ก็เลย
นี่แหละจั่งว่าคนอุดรนั่นน่ะ ข้อยก็บูชาคือหยังตัวก็บ้านเกิดพ่อแม่ปู่ย่าตายายข้อยก็บ้านตาดนะ
ครับผม
ก็อีพ่อใหญ่บัว ข้อยเนี่ยเป็นเหลนดอก บ่แม่นหลาน แม่ข้อยพุ้นเป็นหลาน
แสดงว่าเป็นพี่น้องของอัน ผอ.นี่หลวงพ่อจักรพงษ์บ่
บ่ฮู้จักเพิ่นดอก
ไอ้มุก ไอ้มุก
ข้อยมันน้อยโพด ข้อยบ่รู้จักเพิ่นดอก <laughs> ข้อยมันน้อยโพด ข้อยมันส่ำเหลน มันเป็นเหลน
เป็นรอง ผอ.อุดรพิษ เกษียณไปได้ 3 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ก็พอฮู้จักแน่นั่น แม่ย่าจันดี แม่ย่าคำตัน
ค่ะ
แม่ย่าอิน
ค่ะ
มื้อนี้นาข้อยพอฮู้จักแน่เพิ่นเข้าวัด เพราะข้อยอยู่วัด
ค่ะ
ผมเข้าไปสมัยอาจารย์น้อยอยู่ครับ อาจารย์น้อยเฮ็ดหนังสืออันแจกผู้นั้นผู้นี้ไป ผมได้หอบไปส่งไปรษณีย์อยู่ครับ
ฮู้จักมันก็เป็น เวลาหังเด็กก็ไปนอนบ้านเครือไว้ดิน
ค่ะ
นะ แม่ย่าอิน
ค่ะ
หังเทื่อก็นอนเฮือนย่าคำตันจั่งซี้นะ ย่าจันดีลาวมีแต่อยู่วัดดอก ข้อยก็ส่วนมากอยู่วัดนั่นแหละ ไปนำพ่อใหญ่
ค่ะ
พ่อใหญ่พาไป ข้อยก็เลยลืมอยู่วัดเลยนะกูว่าเท่านั้นแหละ <laughs> รู้จักว่าอันนั้นอันนี้แหละ โอ้ย อยู่นำอีพ่อนี่นะว่า จั่งซั่นแหละ ว่าเฮ็ดโลดแบบนั้นถูกต้องแล้ว ฝึกจนแล้ว บ่ต้องฝึกอีก
อันนี้เพิ่นนั่งคัก
แค่อันเหลือบตาเบิ่งปลายจมูก หายใจวืบ บ่เดี๋ยวก็เป็นทันตัว ของคนมันเป็นแล้วมันง่ายเด้ มันบ่ได้คิดหยังเด้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ บ่ได้คิดหยัง เพราะฝึกตลอด
อยากสุขภาพดี อยู่กับลมให้มันลึกๆ นำแน่ บางทีมันเตรียมสะสมแล้ว มันสิมีความรู้สึกที่ว่าดึงๆ เด้อ มันสิลงกลางสมองพร้อมเด้อ
โอ้ ครับ
เมื่อมันลงกลางสมองบ่ต้องตกใจ มันสิเนิบนาบเนิบนาบอยู่ทางกลาง กลางกะโหลกกลางสมองเลย บางทีมันสิเคลื่อนลงมาระหว่างอกได้บัด สิเป็นเนิบๆ เนิบๆ บ่ต้องตกใจ รู้อยู่กับลมอย่างเดียวเด้อ มันสิลงไปรักษามันเองดอก มันเรียกว่าสมาธิรักษาโรคก็เลย มันสิเป็นเอง เฮาบ่ได้รักษา ขอให้สะสมกำลังได้พอเราเปลี่ยนเอง เคลื่อนเองเด้ สิเป็นเย็นๆ ดอก นี่บอกบ่ถืกว่า
เพิ่นเป็นโรคเส้นเลือดตีบค่ะท่าน ค่ะ พระอาจารย์ อันบัดนี้เพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นจะเซา
ก็จั่งซั่นแหละ อันนี้แหละ นี่แหละ สมาธิรักษาโรค จักบอก
ขับรถมาฮอดนี่ครับ
ก็นี่แหละที่บอกว่า
บ่ถึง 3 เดือน
ขับผู้เดียวครับ
ปกติมันสิย่างบ่ได้เลยเด้อค่ะ
ที่บอกว่ามันสิรักษาเอง เฮาบ่ต้องไปเน้นมัน อย่าเอาความอยากไปขวางมันเด้อ สะสมตัวนี้ไว้ มันเป็นเอง นี่แหละ นี่แหละ มั่นใจโลดบัดนี้ นั่นแหละ เฮ็ดอยู่จั่งซั้นแหละ แค่ว่าเฮารู้ลมเข้าปั๊บ เกิดปั๊บ หางที่ก็เนือบเนือบเนือบพี้เด้ เพี้ย เทิงหัวพี้เด้
ผมว่าเทวดามาจับหัวผมบ่
เออ เป็นก็เป็นโลด <laughs> เป็นก็เป็นโลด เนือบเนือบ คอยลางเทื่อก็อิ่มเอิบ คือจุกเข้าคอนี่คือสิไห้
ดีที่สุดคือตี 1 กว่าครับ
นั่นแหละ มันว่าง เอาตอน
ผมตื่นพอดีตี 1 ครึ่ง
พอดีเลย ตื่นแล้วนำต่อโลด
นำเลย
เออ ปวดแข้งปวดขาอย่าไปนั่งทับมัน จะเฮาจั่งใดเฮาก็สู้ร่างกายบ่ได้ดอก
ครับ
ผมเป็นของมันจั่งซั้น นั่งเก้าอี้ นั่งโซฟา เปลี่ยนท่า
โอ้ เด้อ ครับผม ครับ ครับ
อย่าไปหลับตาเข่งใส่จั่งซั้น โอ้ย โอ้ย อยู่หั่น บ่แม่น ผิด เฮาสิรักษาจิตนี่ต่างหาก รักษา คำว่าสติกับลมหายใจเข้าออกเป็นหนึ่งเดียวกัน ปัจจุบันกับลมหายใจเข้าออกเป็นอันเดียวกัน เท่านี้
ค่ะ
บ่แม่นว่าเฮาสิ โอ้ ปวดขา เลิกกันหน้านี่ มีความคิดออก
ค่ะ
เด้อ รักษาความคิด รักษาจิตต่างหาก จิตแนบกับลม สติก็คือลมเข้าออก ปัจจุบันก็คือลมเข้าออก นอกนั้นมันสิคิดหาผู้นั้นผู้นี้เบิด เออ
ค่ะ
จั่งว่า
ดีใจค่ะอาจารย์
อารมณ์ลึกๆ เด้อ แบบ
หลวงพ่อ หลวงพ่อ
มันสิเข้าเต็มๆ พี้ บัดนี้มันสิเคลื่อนลงเองดอก โรคหัวใจ เกิดหัวใจอีหยังมันสิคลายเอง
ค่ะ
อันเส้นเลือดในสมองตีบ หรือพวกเป็นไมเกรนจั่งซี้ เซาเบิด ต้องบอกว่าเฮ็ดไปโลด 3 เดือน 4 เดือน พวกเจ้าสิเห็นผลดอก ก็ยังว่าอยู่ หลวงพ่อก็เว้าอยู่ตลอด
บ่ถึง แม่นบ่ล่ะ 3 เดือนแม่เพิ่น
บ่ถึงแล้ว
บ่ถึง 3 เดือน คือว่าเราสิย่างบ่ได้ ว่าเส้นเลือด
หลายคนที่เขาเจ้ามาเฮ็ดแนวนี้
ค่ะ
บางคนก็บ่ได้มาศรัทธาว่าธรรมะดอก มาเฮ็ดรักษาป่วย
โอ้ ครับ
แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมามันดี เฮ็ดเลยติ เลยเฮ็ดเลย
ค่ะ
ก็เพื่อเจ้าของนี่แหละ อิหยังก็ได้สาบ่ได้เสียเงินเนาะ
ค่ะ
ฮูดังก็อยู่นำเจ้าของ ลมก็ของฟรีอยู่แล้ว <laughs> ไปหาซื้อหาขายไสดอก
แม่นค่ะ
เออ แล้วก็จำไว้ว่าสุดท้ายลมหายใจของเฮาก็อยู่ในเฮา
ค่ะ
บ่มีไผหายใจให้เฮาได้ บ่มีไผบังคับความคิดเฮาได้ เฮาต้องบังคับเอาเองเด้อ รู้อยู่กับลมเข้าออก ผู้ใดตายในลมได้บ่เกิด เอาส่ำนี้ มันสิเป็นหยังก็ซ่างแม่มัน อันนั้น เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> หลวงพ่อเว้าเรื่อยๆ อยู่ดอก
ค่ะ แม่นค่ะ
เออ ตายอยู่กับลมบ่เกิด เท่านี้ มันบ่มีความคิดอื่นเด้ มันมีแต่กับลมเท่านั้นเด้อ เอาไปเมือ
ครับ
ก็สิไปทางหน้าต่ออยู่
ไปวารินครับ
วารินอุบลค่ะท่าน
มั่นใจในตัวเองเด้อ เจ้าของเป็นผู้สัมผัสรู้เอาเองบ่แฮงหรอก
ครับผม อิ่มใจแล้วครับท่าน
ดีใจค่ะท่าน ได้มาเห็น
เออ
หลวงพ่อดีใจหลาย
เออ เบิ่งในโทรศัพท์คือไห้ๆ ได้เนาะ
ครับ
มาอยู่นี่ก็ไห้คือเก่าล่ะ
หนูบ่อันนั้น
เป็นตาย้านคือเก่าครับ
หนูบ่ได้อันนั้น หนูดีใจแม่ หลวงพ่อให้ หนูเลยดีใจ กลับกันนะคะ